บาส มึงนอนแล้วเหรอ
อืม
มึง กูกับเจมส์รักกันนะ คือ กูกับเจมส์ตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะ
กูรู้อยู่แล้ว แล้วมึงรักกันดีใช่ไหมอะมึงมีความสุขดีหรือเปล่า
อืมมึงไม่โกรธกูเหรอ
ถ้ามึงมีความสุขอะกูโอเค
แล้วนี่มึงรู้เรื่องกูกับเจมส์ได้ไงอะ
กูเพื่อนมึงนะเว้ยทำไมจะไม่รู้วะ
แสดงว่ามึงนี่ก็ขี้เสือกเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเอาอืมอืม แล้ว มึงรักตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
มึง จำวันที่เวิร์กช็อปได้ปะ วันที่คุยกันเรื่อง ทฤษฎีสะพานแขวนอะ
อืม
ตอนที่กูขึ้นไปเล่นแทนกับเจมส์แทนมึงอะ กูแม่งโคตรตื่นเต้นเลยอะ หัวใจกูแม่งเต้นแรงจน เจมส์จับได้อะ กูว่า กูน่าจะชอบเจมส์ตั้งแต่ตอนนั้นนะ แล้ว พอไปกินสุกี้ วันที่ มึงจับได้นั่นแหละ
อ๋อ ที่มึงโกหกกูนะ
กูไม่ได้โกหก กูก็แค่พูดไม่หมด เออนั่นแหละ ตอนที่กูกินอยู่แล้ว พี่พนักงานเขาเดินเข้ามาถามเรื่องมึงอะ พอกูหันไปเห็นมึงกับพี่ตีตรงโต๊ะ กูแม่งโคตรตกใจแหละ แต่คนที่ตกใจกว่ากูก็คือเจมส์อะ แต่ตอนนั้นกูแม่งทำอะไรไม่ถูกจริงๆเว้ย พอกูหันไปเห็นเจมส์ เจมส์แม่งมุดใต้โต๊ะ กูก็เลยต้องมุดตามเจมส์ลงไปอะ มึงรู้ปะเนื้อกูยังอยู่ในปากอยู่เลยอะเชี่ยแม่งเกือบติดคอ พอกูลงไปอยู่ใต้โต๊ะกับเจมส์อะ หัวใจเจมส์แม่ง เต้นดังแบบตึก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  กูว่า กูก็เริ่มมั่นใจว่า เจมส์ก็น่าจะชอบกูตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
ยินดีด้วย
ว่าแต่มึงเหอะ ไม่มีความรักมั้งหรอ
ความรักเหรอ คงไม่มีใครมารักกูหรอก
คนเข้าหามึงเยอะจะตาย มึงอะไรเรื่องมากเองมากกว่า เออ แล้วสเปคมึงเป็นยังไงอะ
สเปคกูเหรอ ไม่ใช่แบบมึงแล้วกัน
โอ้ยอะไรวะ นอนแล้วเหรอ
นอนได้แล้ว อิด
ตื่นมาฟังกูก่อนดิกูยังเล่าเรื่องกูกับเจมไม่จบเลยอะ นะ
พรุ่งนี้6 โมงหน้าเซตนะอิด แล้วมึงอะพรุ่งเนี้ย มึงอาบน้ำก่อนกูเลย อาบเสร็จค่อยมาปลุกกูนะ
อะไรวะ งั้น ฝันดีนะ
จิ้นไงสับสาววายเวลาเราเห็นผู้ชายสองคนอยู่ด้วยกันเราก็จิ้นว่าเขาได้กันอะเราทำซีรีส์ BL อะกลุ่มคนดูเราอะคือสาววาย
BL คืออะไรอะครับ
เจมอันนี้อิดนะเล่นเป็นเมะ
คือเขามองว่าการจะเป็นดารามันเป็นไปไม่ได้เท่าไหร่
นี่กูไปซื้อถึงตลาดบางกะปิเลยนะ ขนมครก
แกสองคนคิดว่า ความรักมันต้องใช้เวลาปะ
เฮ้ยน้องคนนี้สเปคมึงนี่หว่า
พี่ว่าเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน นี่ไม่จดเบอร์เราหรอ
ถ้าเราใช้โทรศัพท์ติดต่อกับคนอื่นอะ เราอาจจะโดนฉีกสัญญาเหมือนกะเพราได้อะ
นั่งรถกับนักแสดงไม่ได้นะ
สาววายเขาไม่รู้หรอกครับว่า เราหลอกเขาอยู่
การที่จะสร้างคู่จิ้นขึ้นมาคู่หนึ่ง มันต้องลงทุนมากแค่ไหน สิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันไม่ใช่การหลอกแต่มันเป็นการตอบสนองผู้บริโภค
ความรักระหว่างผู้กำกับกับนักแสดง มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
กูซีเรียสนะ
ประเด็นร้อนดราม่า5วันติดแฮชแท็กบอยคอตกะเพราสาววายที่ไหนจะรับได้จริงไหมครับ
ผมคิดว่าผู้กำกับคนนี้น่าจะมีประเด็นนะครับ
กะเพรามันโดนฉีกสัญญาเพราะอะไรอ่ะ
สาเหตุที่ผมโดนฉีกสัญญาก็เพราะว่า ผมถูกล่วงละเมิดทางเพศครับ
เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
ไหนบอกนักแสดง BL มันง่ายมากไง
เก็บเอาคำว่าหลอกไว้ใช้กับผู้กำกับที่แอบกินนักแสดงดีกว่า
มึงคิดอะไรกับน้องหรือเปล่า
เจอกันวันนี้พรุ่งนี้ฉันรู้ดีเป็นแบบนี้มันดี คนทางนั้นพูดงั้นพูดงี้ให้คิดดีๆเขาไม่ได้รู้ดีจะรักก็รักเธอ